จะมีคนมาดูเราไหมเนาะ โอ้ยมาแล้วหนึ่งคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันได้นะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนำขอดูคอมเมนต์แป๊บนึง A Plus Marker สวัสดีค่ะ ทักทายพูดคุยกันได้นะคะ มาขอ โอ้ A Plus Marker sub หายไหมคะ sub หายไหมเอ่ย ทักทายกันได้นะคะ ถามหน่อย subscribe หายไหมเอ่ย ของน้ำหายไปเยอะเลยค่ะ สวัสดีค่ะ 1 ล้านคน sub หายไปเยอะเลย เดี๋ยวขอรอเพื่อนหน่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาคุยกันถึง subscribe หายเนาะ sub หายไปเยอะเลย ไม่รู้ว่าของคุณเอ ไม่รู้ว่าน้ำเรียกชื่อถูกหรือเปล่านะคะ หายหรือเปล่าเอ่ย อ้าว หายไปแล้ว เดี๋ยวขึ้นใหม่